อ่ามาเรามาเล่นอะไรแปลกๆดีกว่าเอาไปไปก่อกองหินปะไปก่อกองดินกองดินกองดินทรายรอพี่ติว พี่ติวเดี๋ยวน้องจะก่อกองดินรอนะ
พี่เจเราอยู่ก่อกล้องยินรอนะ
เออทำปราสาทเลย
เฮ้ย
ฮะ
ว้าย มันเกี่ยวอะไร ของมันอ่ะ
เออ
ตกใจหมด เฮ้ย
เอาวิ่งอะตอมวิ่งวิ่งวิ่งไปโน่นแล้ววิ่งกลับมาไปแล้วไปเร็วเร็วเร็ว
ว้า
ไปเร็ววิ่งวิ่งไปโน่นเลยเอาวิ่งกลับมานี่นี่ตอม
ว
ตอมไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ตอม นี่วิ่งวิ่งตรงไปหน้านี้ นี่ตอม วิ่งไปขอบน้ำนะตอมวิ่งไปโน่นแล้วก็กลับมาไปวิ่งเลย
ไปก่อน
อ่าวิ่งไปนับหนึ่งถึงสิบแล้วก็กลับมา ไปไหม
ไม่ก่อกองดิน
ลองดินรอพี่จิวก่อนนะไปวิ่งนะ ไหนเอาดินนี่ โอ้เอามามามาก่อนตรงนี้ก็ได้ถ้าไม่วิ่งเดี๋ยวรอพี่จิว มาเร็วมาก่อตรงนี้มา ไปแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรนี่ สาหร่าย
แมงกะพรุน
โอ้เหรอไม่ใช่
แมงกะพรุนหัวกระสุน
สาหร่ายกินได้ไหมเนี่ย
ไม่แมงกะพรุน
อ๋อเหรอ
ปล่อยมันสู่กับทะเล
ปล่อยลงทะเลแล้วกันนะ
สงสาร
เอามามาปั้นมาปั้นกองดินตรงนี้มา
แมงกะพรุนอีกแล้ว
ต้องปั้นตรงนี้มันถึงจะตามมา ป๊าจะขุดดินให้
หนูอยากเอาตรงนี้เนี่ย
ตรงนั้นน้ำมันถึงมันจะละลาย
ไม่เป็นไร
นี่มาได้แล้วนี่ป๊าป๊าโกยให้แล้วนี่มา ตามนี่ มาปั้นเลย
มันเรียกปั้นอยู่นี้
ทำเป็นกลมๆเจดี เอาเป็นเจดีสูงๆได้ไหมเหมือนเจดีที่เราไปเที่ยวมาเจดีอะไรนะ อือ อู้ banana banana boat ทำ โน่คนขี่ banana boat ได้เป็นรูปอะไรละ ได้ยังได้ไปรูปอะไร พาวิ่งนะ เอาพี่เดียวไม่ใส่ชูชีพเหรอ
ไม่เหมือนไม่ใช่
เอาพี่เดียวพี่เดียววิ่งไปแนวนี้แล้ววิ่งกลับมาปะ
แล้วมึงบอก
เดียว นี่นี่นี่วิ่งวิ่งตรงขอบน้ำไป เอากลับมา แล้วไปวิ่งแข่งกับน้องตอม
ได้
ตามมาตามมาตอม
ตามมา
วิ่งตรงริมน้ำนี่ปะนี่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 ตรงนี้ เราวิ่งกลับมานะ ไปเลยไปเลย ดียัง <laughs> เอากระโดดเลยเลยเอาวิ่งลงไปกระโดดนะครับตู้มไปเลยเอาลุยไปเลย อ้าวตาม
ไม่ขี่มามันน่าเอาไป
ไม่ขี่แล้วนะกลัวเอาไปก็จะกินน้ำ ทีเดียวเรามากระโดดเลยน้ำกำลังใสเลยครับตรงนี้โอ้ เออนอนในคลื่นซัดไปเลยเออ
โอ้ย
เอานั่งในคลื่นซัดไปเลย เอานั่งในคลื่นซัดครับเออ
มันไม่ฟ้าใส่
นะ น้ำซัดพัดเติมเออ
ไม่ฟ้าค่ะ
เออ น้ำซัดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนแน่ไม่โดน
โอ้ยพี่เดียวโอ้ยพี่เดียว
เต็มเต็ม
เอาลงไปลึกเหมือนพี่เดียวไหม
ลงไปลึกกว่า
ลึกกว่าเดิม
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเต็มหน้าเลยครับเออเต็มหน้าเลยครับพี่น้องครับ เฮ้ยเจ็บปิดเลยเอาใส่แว่นใส่แว่น ไปแล้วครับน้ำเข้าปากครับเค็มมากแล้วไปกินน้ำมาละ อ้าวเหลือพี่สเตย์พี่เตรียมไปใส่ชูชีพนะครับ อุ้ยน้ำใสมากเลย มากเลยครับน้ำใส โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว โอ้ย เฮ้ยมาอีกแล้วพี่ติว คลื่นยักษ์ เออมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อะไรกัน มาอะไรกัดเด็กมาครับ อ่าเป็นไงบ้าง <laughs> รู้สึกยังไงครับกินน้ำทะเลเป็นไงครับกินน้ำทะเลครั้งแรกครับเป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลยเหรอครับ
น้ำแมว เราชูชีพไม่พี่หน่อย
อ่าเล่นอ่าเล่นตรงนี้แหละถึงจะว่ายได้เอาต้อมว่ายมาทางนี้มา ที่มันนึงไม่ลึกต้อมเอาว่ายมาตามป้าป้ามาเร็วว่ายมาเลย ลอยมาเลย อ่าใส่แว่นแล้วว่ายมาเลยครับ อ่าว่ายมาเลยกระโดดตู้ม ตู้มมาเลยครับตู้มมาเลยครับ เอาทำไมทำตาอย่างนั้นเอ้ย เอ้ย ครับ
ขอทำสมาธิก่อน
อ๋อทำสมาธิก่อนว่ายน้ำนะครับทำสมาธิไหนนะสมาธิ โอ้ เอ้ยเอาใส่แว่นตากันไว้ เฮ้ยโดนคลื่นครับ ต่อสู้กับคลื่นใช่ไหมต้อมต้องกำลังต่อสู้กับคลื่นครับ เป็นไงบ้าง เออน้ำทะเลต้องระวังครับเค็มนะใช่ไหมต้อมเค็มต้องหลับตาให้ดี
เข็มแล้วทำตา